เอาเลยครับทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ The Outlast Trials นะครับ
กับเกมหมาที่เราคุ้นเคย
มาเรามาบำบัดกันดีกว่านะครับอุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ย
บ้านะ
เฮ้ยโอ้ my god
บ้านะ ไป let's go โอ้ยขอบคุณน้องต้าด้วยนะครับ ที จี ไอ เอฟ หรออุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอให้สุขภาพแข็งดีแข็งไปนานๆนะครับน้องต้า <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับช่วงนี้เราเปื่อยๆมากเลยทุกคนมีแต่เกมเดิมๆเล่นแหละตอนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเท่าไหร่ Minecraft ก็เริ่มซ้ำๆอะไรเงี้ยกะจะหาหา mod pack ใหม่ก็ยังเฉยๆอยู่เกลียดพี่ฟ้าพูดว่าเราไปบำบัดกันดีกว่า <laughs> นี่ไงบำบัดจริงๆเกมนี้มันบำบัดจริงๆบำบัดให้เราคลายเครียดนะครับเนี่ยรับสารเคมีสีเขียวอืม นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทัน
อุ้ย อะไรล่ะเฮ้ย
แม่งเอ้ยเดินผ่านหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ย
อะไร
take a key
เออ
มีกุญแจด้วย
กุญแจ
กุญแจอุ้ยขอบคุณกุหลาบเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้ยเสียงดัง
ขอบคุณจริงๆขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวยังไม่มีตัววาง อ๋อระเบิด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 
โอ้ อ้าวเฮ้ยระเบิดเอ้ามัวแต่มัวแต่มองจออยู่ขอโทษ
ระเบิด
มัวแต่มองจอ
นั่นแหละกุญแจกระต่ายอันนี้หรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจใส่ใส่ไม่ได้เราต้องเป็นประตูที่เป็นรูปดอกดอกมันเรียกว่าดอกอะไรวะนั่นแหละ
โอ้ยใจ ตรงนี้มีไปไหนไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ออกออก
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เสียงหลอน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงประตูนี้
เฮ้ยนี่นี่
โอเค
เอ้ยไขไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงยาแก้บ้าเห็นนะสู้กันสู้สู้โอเคมีกุญแจสองอันนี้ด้วย
โอ้ยสองดอก
สองดอก
งั้นเก็บโบราณเลย
โอเคเราเก็บอีกอันหนึ่ง
งั้นปะไปกระต่ายก่อน
ขอบคุณไอติมด้วยนะครับ
อ๋อตรงนี้เปิดแล้วนี่
ขอบคุณนะครับอ๋อเปิดแล้วใช่ไหม
อันนี้มีพระจันทร์เสี้ยวอะไร
ฮะ กุญแจอีกแล้ว
ตกใจหมด
มีเราได้หัวใจ
อันนี้อะไรเอ่ย
โอ้ขอบคุณป๊อปจิตุงด้วยนะครับเอ๊ะ
ได้แฟ้มเยี่ยมเลย
ขอบคุณนะครับ
ใครมาเหมือนได้ยินเสียงประตูเปิดใคร
เออประตูเปิดประตูเปิดเฮ้ยข้างบน
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
ใครมาโอ้โยตัวใหม่ตัวใหม่มาตัวนี้มัน one hit kill นะไอตัวใหม่อ่ะมันเดินไล่แบบเนเมซิสอ่ะ
เฮ้ย นี่ลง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  เฮ้ยประตูล็อก
ไปไม่ได้อ๋อต้องเอา
ต้องหาเทป
อ่าเทปมาใส่เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว แอบก่อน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 
อ่ะคนคนละตู้ เออไม่เห็นหรอกมั้งใช่ไหม
แอบก่อน
ไม่เห็นหรอก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยต้องมีช่วยด้วย
เฮ้ย
ต้องมีมาเตะหน่อยต้องมีช่วยด้วยเออ
นี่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 
โคตรเกรียนเลย
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
โอ้อ๋อ
โอ้ว้า
ว่าโดนโดนโดนโอเคเฮ้ยอืม
มามาดิมาดิมาดิ วิ่งก่อน
เออเฮ้ยเฮ้ยป้ายนี่เก็บป้ายก่อน
เออป่าแม่งเลย
ขอบคุณ follow ด้วยนะครับ
โอ้ยระเบิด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 
เอากูโดนอีกแล้ว เสียงหลอนเลย ไม
เออ่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
โอ้ยร้อนร้อนหากุญแจหัวใจด้วย อืมเอาไงดีเฮ้ย
โอ้
ตำรวจ
ย เดี๋ยว
แมปมันใหญ่เหมือนกันเนี่ยโอ้มีทางข้างล่างด้วย
ปิดปิดปิด
ชึบ
เฮ้ยโปสเตอร์
บัตเตอร์เฮ้ยมีนี่
อ่าเหมือนไม่มีนะไม่มีนะ
โอเค
เฮ้ยโปสเตอร์โปสเตอร์โปสเตอร์
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงมันมาเสียงมันมาว้าย
เฮ้ย ไม่เห็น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 
โอ้ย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  ไอ้บ้าเอ้ยตัวไม่ยังใหญ่
สะดุ้งเลย
แย่แล้วหาทางไม่เจอหาประตูไม่เจอครับทุกคนเราต้องหาประตูที่เป็นรูปหัวใจกับรูปอะไรวะ
เหมือนมันตามเรามานะพี่ใช่ตามมาจริงด้วย
เดมขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่า
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่
อ๋อพระจันทร์ โอเค
เปิดแล้ว
มีอะไรไหมเอ๊ะ
ได้อะไร ไหน มีปิกล็อก
คืออะไรอ่ะ
อะไรอะไรอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีหรอ
อ๋อมีแค่นี้เหรอโอ้โห
อ๋อแสดงว่าห้องนี้ไม่ใช่วะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
วาย <laughs> วายเกอะ
โอ้ยโอ้ย
โอเค
ค่อยๆเปิด โอเค
ทางไหนวะเนี่ย หาไม่เจอวะเฮ้ยเสียงเสียงมันใกล้อีกแล้ววะ
โอ้ย
วาย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ตัวใหม่มันเหมือนกับเนเมซิสอะทุกคนใน อาร์ อี อะ มันแบบมันเดินแต่ว่าอันเนี้ยมันเดินช้าๆแต่ว่าไปได้ทุกที่เลย
ทางนี้ไปไหน ทางตา
ตันด้วย แย่แล้วอะต้องจุกเนี่ยต้องจุกในห้องนี้แล้วโย
มา มีมี มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มันเห็นเราหรือเปล่า
เห็นเห็น
อ๋อไม่อ๋อไม่ค่อยเห็นนี่
อ๋อเฮ้
อ๋อไม่ละ
ย
อ๋อ
โอเค
เออไปดีกว่าประตูอะไรอ่ะ
ดูไหม
อ๋อลูกตา
ลูกกระตา
เราเราไม่มีเราไม่มี
อันนี้ประตูมงกุฎ รู้สึกชั้นล่างไม่ใช่หมดเลยอ่ะน่าจะ
น่าอยู่ชั้นบนแน่เลย
บนบนเออบนบนระวังนะเฮ้ยมันโอ้ยลงแล้วด่านนี้แม่งใหญ่จัดมีสามชั้นนะทุกคนโคตรบ้าเลยไม่รู้ว่าทางไหนกันแน่
อ๋อนี่ไง
วันนี้ shortcut
อ๋อไอทางเชื่อม
โอเค ต้องเอาฟิล์มมาใส่ตรงนี้ให้ได้นะ
อ๋อใช่
เออเหมือนมีมีอะไรข้างในนี่นี่
อ๋อมันอ๋อกล้องอยู่นี่ อ๋อนี่ไงไดมอนด์
สี่เหลี่ยมข้างใน
<laughs> กล้องจับพี่อยู่ถอยก่อนถอยก่อน
ดูสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่หัวใจเจอแล้ว อ่า
เอ้าโอ้โหอยู่ใกล้ตลอดเลย้นี่หว่า
ขางๆกันเลย <laughs> โธ่มีอะไรวะ
อยู่ใกล้กันมาโดยตลอด
ห้องนี้ห้องหลอกเหรอ
เฮ้ยเสียงเสียงมา
ห้องหลอกแน่เลยไม่ไม่มีของอะไร
แล้วเหรอโอเคกล้องแพนแล้ว let's go let's go
โอเค let's go
เปิดแล้ว
อ่า
อ๋อนี่ไง
เนี่ยชั้นล่างต่อ โอเคโอเคพี่เก็บแล้ว
โอเค
อืมโอ้เอาโดนโดนโดน
เอา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยมันมามันมามันมา
โอ้โห
<laughs>
ไปดีกว่า
ไป เดี๋ยวที่มันเดินช้า
ไปชั้นล่างวันดี เออไปแล้ว
อืมแถมแถม ชั้นล่างต่อ
อ๋อนี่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 อันนี้อะไรลูกลูกตาลูกตา
โอเคลูกกระตาโอเค เรียบร้อย ไป เฮ้ยเจอเลยว่ะ
นี่ไงเจอแล้วผ่านแล้วหรือเปล่า
อ่ะโอเค <laughs> ต้องกลับไปใส่
อันนี้อะไรซ่อน
ใส่ลิงก์
มีไหมเนี่ย อันนี้ไม่มี
ฉีดแป๊บอืมซีส โอเค จะไปไข่มงกุฎต่อไหม
ได้โอ้ยจากไหนหลังหลังหลังมา
ฮะ โอ้
หนีเลยหนีเลย
โว
ปิดแม่งเล้ยพี่พี่ไป
<laughs>
มาแล้ว
เอ้ยห้องนี้ไหนวะ อ๋อนี่นี่นี่ป่ะนี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ไม่ได้ละแย่ละ
ทางทางนี้ทางนี้น้องบี
แล้วมาแล้ว
โอ้ยขาจมูกเลย
แล้วเจอพอดีเลยเปิด
โอเค
เปิดกุญแจ
ไป น่าจะมีของนิดหนึ่ง
มีของนิดหน่อย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันเข้ามาได้ด้วย <laughs> บ้าเอ้ยอืม
เออปาใส่แม่งเลยโอ้
เออเจ็บเจ็บ
ย
โอเคป่ะป่ะ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยใช่
อ่าเย้ ได้ดูหนังแล้ว
ใส่
เป็นฟิล์ม
เย
เย้
mission complete
้ มันมันคือฉายอะไรวะเนี่ย
เอ้ยมันมาเต็มเลย
ฮะมาเหรอ
Let's go
ฮึบฉีดกัน โอ้ตำรวจดักว่ะ
โอ้ยเต็มเลยเออป่าแม่ง <laughs> ไอ้โล่
อืม let's go <laughs> อ
โอ้ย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 เกือบเกือบเกือบ
ืม <laughs>
เอาพี่ลองเปิดอีกนี่นะ
โอเค เฮ้ย
เอ้
เฮ้ยอ๋อ <laughs> ตกใจหมด
ยล้างล้างล้างอ้าว เนี่ย
โอเคไป
ไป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 แล้วโอ้
เย้
เย้
เย้เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าใช่ไหม
ใช่ไม่เท่าไหร่นี่นะเออ
เฮ้ยแค่แค่แค่หลงนิดหน่อย
<laughs> ได้ A กับ A ลบ
<laughs> มีการปักขวดตรงท้ายได้ไงรู้ได้ไง <laughs> ตรงตารู้ได้ไง มันเหลือเมื่อกี้มันเหลือขวดหนึ่งพอดีไม่รู้ปาใส่ใครปาปาทิ้งท้ายมันแล้วกันเมื่อกี้